พาไปส่องบรรยากาศหน้างานนะครับสำหรับแฟนคอนของ BABYMONSTER ที่กำลังจะจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ในวันนี้เนี่ยคนทยอยตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อที่จะไปเจอกับ BABYMONSTER เป็นแฟนคอนเสิร์ต Japan 2025 BABYMONSTER Love Monster นั่นเองนะครับ จัดขึ้นที่ลาลาอารีนาโตเกียวเบย์นั่นเอง วันนี้เนี่ยแฟนคลับที่ญี่ปุ่น ผู้โชคดีที่ได้บัตรหรือว่าคนที่ได้ไปเจอกับ BABYMONSTER ในวันนี้เนี่ยเป็นวันแรก ดังนั้นเนี่ยความตื่นเต้นมีมากๆแน่นอน เพิ่งจบจากคอนเสิร์ตของ BABYMONSTER ไป แฟนญี่ปุ่นเขายังไม่สาแก่ใจรอบนี้ จัดแฟนคอนอีกรอบนะครับเพื่อมอบความสนุกให้กับเหล่า Monstie Japan และแฟนคอนเนี่ยก็จะมีช่วงที่ให้เหล่าแฟนคลับได้เล่น ได้ทำกิจกรรม และน่าจะมีการพูดคุยกันกับ BABYMONSTER บอกเลยว่างานนี้สนุกแน่นอน เพราะเด็กๆเบมอนทุกคนเนี่ยเขามีเซนส์วาไรตี้ที่ดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องขายขำ เรื่องชวนเล่นชวนสนุกชวนตลกเฮฮาเนี่ยมาแน่จัดเต็มสุดๆ วันนี้บรรยากาศเป็นใจมากท้องฟ้าคือแจ่มใสเลยนะครับ หน้างานอากาศก็กำลังดี ไม่ร้อนไม่หนาว และก็มีของขายให้แฟนๆเนี่ยได้ช้อปปิ้งกันก่อนที่จะไปเจอกับ BABYMONSTER ใครจะไปเช้าไปเร็วยังไงเนี่ยไม่มีเบื่อแน่นอนนะครับ เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยที่แฟนคลับเสิร์ฟกันด้วย ที่ทางงานเสิร์ฟให้กันด้วย มีแต่อะไรที่จึ้งๆทั้งนั้นของสะสมเนี่ยก็น่าเก็บกันหมดไปแล้วเนี่ยมีเสียเงินเสียทรัพย์กันแน่นอนนะครับใครเนี่ยที่อยากจะไปเจอกับ BABYMONSTER ที่ประเทศไทยของเรานะครับในตอนนี้บัตรยังคงกดได้ลองเข้าไปส่องๆกันดู ถ้าหากว่าช่วงสิ้นปีไม่ได้ไปไหนนะครับไปเจอกับ BABYMONSTER กันได้ไปสนุกส่งท้ายปีกับเด็กๆเบมอนกันเหมือนแฟนๆญี่ปุ่นในวันนี้วันแรก Day 1 นะครับที่ Japan Fan Concert 25 Love Monster กำลังสนุกสนานครึกครื้นกันเลย มารวมตัวกันแบบนัดหมายแน่นอนเพราะว่าเบมอนเนี่ยเขานัดกับทุกคนไว้แล้ว วันแรกจะสนุกขนาดไหน และโชว์บนเวที BABYMONSTER เขาจะเอาอะไรมาเสิร์ฟกันบ้างเดี๋ยวรอดูกันได้ตอนที่งานเริ่ม แต่ตอนนี้บรรยากาศหน้างานกำลังครึกครื้นเต็มไปด้วย Monstie Japan ที่มารอเจอ BABYMONSTER กันในแฟนคอน เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่ฝากกดไลค์ฝากกด sub แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ